เป็นไงครับ
ว้าวหวานจังเลยอะ ดื่มเก่งไหมเนี่ย
แน่นอนครับ สนใจดื่มกับผมได้ทั้งคืนเลยนะครับ
ดีเลยจ้ะงั้นอยู่กับพี่ทั้งคืนเลยนะ
ได้เลยครับคุณทีน่า
ก็ดูแลพี่ดีๆแล้วกัน
ได้ครับคุณทีน่าอยากได้อะไรก็บอกผมได้ตลอดเลยนะครับ
งั้นแบ่งกันไหม
ได้ครับ
หมดแก้วเลยนะ
ได้เลยครับ อืม คุณทีน่าก็คอแข็งเหมือนกันนะครับเนี่ย
ก็มีน้องๆมาบริการก็เป็นธรรมดาแหละ
อืม
ที่นี่ สนุกดีเนาะ
แน่นอนครับ มีผมอยู่คุณทีน่าไม่ต้องห่วงนะครับ
ดีเลยค่ะ อยู่ด้วยกันทั้งคืนนะคะ
ได้เลยครับ
ขออนุญาตนะคะ คุณประชพรสวัสดีค่ะ เชิญต่อเลยค่ะ
วันนี้พี่สวยจังเลยครับ
แล้ววันอื่นไม่สวยเหรอ
วันอื่นก็สวยครับ แต่ว่าวันนี้ สวยเป็นพิเศษเลย สวยกันทุกครั้ง ที่ผมเจอพี่อีกนะ
จริงเหรอ
จริงครับ ไม่มีลูกค้าคนไหน สวยเท่าพี่มาก่อนเลยพี่รู้ตัวปะ
แต่พี่ว่าพี่อยากไปเหล่ากามแล้วก็ทำตาอีกสักหน่อยอะจะได้สวยกว่านี้
ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วครับ แค่นี้ก็สวยสุดสำหรับปาร์คละ
หรอแต่พี่ว่า
ไม่ต้องว่าไม่ต้องแตะอะไรทั้งนั้นครับ ถ้าพี่อยากทำนะครับผมรู้จักคลินิกศัลยกรรมดีๆเยอะแยะเลย เดี๋ยวผมอ่ะ ขอส่วนลดพิเศษ สำหรับคนพิเศษให้นะครับ
จริงเหรอ
จริงสิครับ
น่ารักที่สุด อ่ะ นี่พี่ให้สำหรับค่าเหนื่อยละกันนะ
ขอบคุณนะครับ งั้นเรามาหมดแก้วดีกว่านะครับ
อืม
พี่ทำอะไรผิดอะทำไมมันถึงต้องทิ้งพี่ไปด้วยอะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย อย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีผมไง เนาะ
พี่อยากรู้ว่าพี่ไม่ดีตรงไหนอะทำไมมันถึงต้องมีคนอื่นด้วยอะ
ปล่อยเขาไปเถอะพี่ ถ้าเขาทำให้พี่มีความสุขไม่ได้อะ ก็ ไม่เห็นต้องเก็บมาใส่ใจเลยปะเนาะ
แต่พี่เสียใจไง
แต่ก็มีผมอยู่ตรงนี้แล้วไง ใช่ไหม มามีความสุขกับผมดีกว่าพี่ นะ มาดื่มกันดีกว่า จะได้ดีขึ้น โอ้โอ้มามามา อืม ไม่เป็นไรนะ วันนี้พี่ต้องมาสนุกสิใช่ไหม มามาผมจะทำให้พี่สนุกเอง โอเคไหมครับหึ อืม ไม่เศร้าไม่เศร้า ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องยิ้ม ยิ้มเหมือนผมไม่ได้ก่อน ยิ้ม ยิ้ม <laughs> อืม
ดื่มอีกสักแก้วนะครับคุณทีน่า
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ยน้องต้าเปียกหมดเลย หนาวไหมอะ
หนาวครับคุณทีน่าเดี๋ยว ผมขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงนะครับ
อุ๊ย เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะ
จะดีเหรอครับคุณทีน่า
อืม ดีจ้ะ
อย่างนี้นะครับ นั่นเจบูกับคุณปรีนาวีนี่ เขารู้จักกันด้วยเหรอวะ
สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีว่าไงลูก
หนูมาหาน้าปารีนาวีค่ะ
เห็นว่าออกไปธุระค่ำๆถึงจะกลับนะลูก มีอะไรฝากอาไปได้นะ
คือหนูกำลังศึกษาเกี่ยวกับตัวละครกับการแสดงค่ะ ต้องจ่ายรายเดือนไม่งั้นดูไม่ได้ค่ะ
ถ้าอยากดูก็บอกอาอาจ่ายให้ได้ แต่หนูต้องตั้งใจเรียนล่ะ
โอเคค่ะ หนูจะไม่ทำให้ชีวิตติดซีรีส์กระทบหนูแน่นอนค่ะ
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะคุณอา หนูรักคุณอาที่สุดเลยค่ะ
ปรีนาวี
เมื่อไหร่เครื่องดื่มจะมาจ้ะอ้ามาแล้วมาแล้ว อ่ะนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เครื่องดื่มครับคุณผู้หญิง
จ้าขอบใจจ้า
อืม ไม่รับสาย เดี๋ยวคงโทรกลับนะ
นี่เจ๊ได้ข่าวว่าช่วงเนี้ยกำลังฮอตเลยนะ ยุ่งยุ่งใช่ไหมคะ busy
โอ้โห ที่ผ่านมาก็หนักเอาการอยู่นะ เพราะว่าเด็กใหม่ๆนะมันเกิดขึ้นเยอะเลย เราก็ต้องฝึกฝนการแสดงแบบเต็มที่เลยนะสำหรับเด็กของเรา ไม่อย่างนั้นน่ะจะไม่ถูกใจผู้จัดไง
อืมอย่างว่าก็ได้ฉายานักปั้นมือทองขนาดนั้นนี่คะอืม <laughs> นี่เจ๊ คือว่าช่วงนี้ฉันก็สนใจงานในวงการนะ นี่เตรียมเงินว่าจะลงทุนสักก้อน เจ๊ว่าจะ work ไหม
อุ้ย work สิคะคุณน้อง วงการบันเทิงตอนนี้บูมที่สุดเลย ลงทุนเองเลยค่ะ รับรองเลยนะคะ ว่าเจ๊เนี่ยจะช่วยป้ายยาลูกค้าให้มาติดบริษัทคุณน้องแบบเต็มที่เลยค่ะ
ใช่ไหมล่ะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ คือว่าลูกชายคนโตอะค่ะเขาเรียนหนักเรียนหมอนะคะ ก็เลยอยากจะลองแบบดันดันให้เข้าวงการดูเผื่อจะได้เป็นงานอดิเรกช่วยผ่อนคลายบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอ้โห ได้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนั้นน่ะ ถ้ามีช่องว่างปุ๊บ เจ๊จะจับมาเสียบปั๊บ เอาให้ดังเปรี้ยงไปเลยทีเดียวนะคะ
น่ารักที่สุดมามา มาฉลองให้กับนักปั้นมือทองหน่อยนะคะ อืมขอบใจจ้า อุ๊ยลูกชายคนโตค่ะเจ๊ นี่นี่เทียนทศเทียนทศลูก เจบูจ้าผู้จัดการนักแสดงหลายคนเลยนะลูก
อ๋อ ใครบ้างครับ
สวัสดีค่ะน้องหมอเทียน
เทียนทศครับ
อ่ะมามาชนแก้วชนแก้วกันค่ะชนแก้วค่ะเจ๊ อย่าลืมช่วยดันให้ด้วยนะคะ
เต็มที่เลยค่ะ
หล่อไหมคะได้ไหม
ยากค่ะ
นี่จะสั่งจะดื่มอะไรกันก่อนไหมลูกอ่ะน้องคะน้องคะเอาอะไรนะ
ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์มาที่หนึ่งจ้ามาเลย <laughs>
เจบูกับคุณปรินาวีรู้จักกัน จะร่วมลงทุนทำธุรกิจกัน แถมยังจะปั้นหมอเทียนทศขึ้นมาอีก แต่เอ๊ะ ทำไมในอนาคตทั้งสองคนดูไม่เผาผีกันเลยวะ
กูบอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าขึ้นไปอ่ะ
กูขอโทษ
ขอโทษงั้นเหรอวะ พวกแม่งน่ากลัวที่มึงคิดนะเว้ย